สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดลือสะพัดแห่แชร์ภาพเคลลี่เข้าพิธีอุปสมบทก่อนรู้ความจริงภาพเก่า อินสตาแกรมรายหนึ่งเผยภาพเคลลี่เข้าพิธีอุปสมบทเรียบง่ายหลังปิดฉากชีวิตคู่ขาเตียงหักน้องนายสองปีกว่าทั้งน้ำตาพร้อมคอมเมนต์ตอบกลับสุดเศร้าเรียกว่าเจอปัญหาชีวิตคู่อย่างจังจนทำให้ขาเตียงหักของคู่สามีภรรยาต่างวัยเคลลี่ธนะพัฒน์กับอดีตภรรยาคนสวยน้องเนยชนุชตราที่อายุห่างกัน ยี่สิบสอง ปีต้องจบความสัมพันธ์ฉันสามีลงทั้งน้ำตาหลังจากใช้ชีวิตคู่ร่วมกันเพียงแค่สองปีกว่าเนื่องจากเหตุผลช่องว่างอายุที่ห่างกันรวมถึงความเห็นที่ไม่ตรงกันจึงตัดสินใจถอยคนละก้าวพร้อมยืนยันไร้มือที่สามล่าสุดมีผู้ใช้อินสตาแกรมรายหนึ่งโพสต์ภาพนักแสดงรุ่นใหญ่เคลลี่เข้าพิธีอุปสมบทที่วัดแห่งหนึ่งในเมื่อวานนี้ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมข้อความว่าปิยโตชายเตโสโกปิยโตชายเตพยังปิยโตวิปมุตตัสสะนัตถิโสโกกุโตพยังที่ใดมีของรักที่นั่นมีโศกที่ใดมีของรักที่นั่นมีภัยเมื่อไม่มีของรักเสียแล้วโศกภัยก็ไม่มีแล้วแท็กหาหนุ่มเคลลี่ว่าสู้ๆนะเคลเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแถมตรงเช็คอินมีข้อความปล่อยวางเรื่องที่ผ่านมาด้านหนุ่มเคลลี่เข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์ดังกล่าวอยากให้แม่อยู่ด้วยและรูปอีโมจิหัวใจสีแดงจากนั้นผู้ใช้อินสตาแกรมรายดังกล่าวตอบคอมเมนต์ว่าแม่อยู่กับเคลตลอดเวลาจนหนุ่มเคลลี่ตอบกลับด้วยรูปอีโมจิหัวใจสีแดงในขณะที่อินสตาแกรมของเคลลี่โพสต์ภาพบรรยากาศวัดใหญ่ชัยมงคลจังหวัดพระนครศรีอยุธยารวมถึง ไอ จี Story โพสต์คลิปวิดีโอในวัดแห่งหนึ่งท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาอนุโมทนาสาธุเป็นจำนวนมากด้านผู้สื่อข่าว ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายงานว่าภาพของเคลลี่บวชเป็นภาพเก่าซึ่งอินสตาแกรมดังกล่าวเป็นภาพของแฟนผู้จัดการส่วนตัวของหนุ่มเคลลี่เองลงภาพเพื่อให้กำลังใจเท่านั้นยืนยันไม่ได้หนีบวชแต่อย่างใด อย่างไรก็ตามขอเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มเคลลี่ด้วยนะครับ ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ